เห็นมักนาวมันดก มื้อนี้สิพาเอามักนาวไปทำประโยชน์กัน มักนาวลูกโตๆสดๆเลย โอ้ ใหญ่กว่านมอัน โอ้ ใหญ่กว่านมเจ้าของบ่ได้เนี่ย <laughs> ป้าโธ่คุณมักนาวกะเยอะมันมีน้ำกะ หน่วยตึงๆบ่จำเป็นต้องใหญ่ก็ได้ บางเทื่อหน่วยใหญ่ก็อาจสิบ่มีน้ำก็ได้ จุกมันจะคล้ายๆหน่อยนะนะ โอเค พอแล้ว อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวก็มีฝน มันได้ให้ร่างกายเราบ่ค่อยแข็งแรง หรืออาจสิเป็นไข้ได้ เนี่ย อันนี้สิซอยเราได้กับน้ำร้อน อีกอย่างเนาะ การที่เราเป็นไข้ แล้วมามาเป็นไข้ในช่วงที่เอ่อโรคโควิดระบาดเราก็หลอน เราก็เลยต้องหาตัวช่วยเพื่อให้เราสบายใจขึ้น และมันก็มีประโยชน์ ในการเอ่อใช้ชีวิตประจำวันเลยแหละ นะไปคิดแบบนั้นนะ มาเบิ่ง เป็นเอ่อ เป็นการกินมะนาวผสมน้ำร้อน กินน้ำร้อนแล้วก็บีบมะนาวใส่ ประมาณนี้แหละเนาะ นี่ก็น้ำร้อน น้ำร้อนเลยแหละอันนี้ฮะพอซ้ำนี้แหละกะว่าสิกินซ้ำนี้แหละ ง่ายๆเลย น้ำมาจังหลาย ช่วย ใส่ตามใจตามใจชอบเลยเด้อจ้ะ มะนาวซุมแพจ้ามะนาวฟาร์มิงไทยแลนด์ปลูก ไปลักของเขามากิน <laughs> เป็นสีใสเป็นซีกหนึ่งซีกใหญ่ๆแบบนี้เลย พอไปหมักส้มๆส้มๆภาษาเปะคือเปรี้ยวๆ อือหือ สุดยอด เอาจนวินาทีสุดท้ายเพื่อนพี่น้องเอ้ย เชียง เป็นปุ๋ยต่อไป คูเลคูเลคนคน น้ำฮ้อน ผสมมะนาว ตอนนี้เป้รู้สึกว่าเป้ไอ ไปกินน้ำปั้นมาไอ หลอนบาดนี้ ก็เลยมากิน แต่เคยแต่ก็กินกินคู่มืออยู่แล้วแหละ ก็ยังมาแซ่บอันอันพี่น้องนะ มันซอยได้อีหลีเด้เฮาเป็นหวัดแบบว่าเฮาไอเฮาเจ็บคอ แต่เฮาบ่ได้เป็นโควิดแนวเนี้ยมันซอยได้ และอีกอย่างคือเป้ไปได้ยินมาเนี่ย มันคล้องจองกันพอดีก็คือ ได้ไปเจอหลายไปเจออันตามเอ่อเพจต่างๆ ไปเจอตามเอ่อ Google มาว่าการกินน้ำร้อนเนี่ย แล้วก็บีบมะนาวลงไปนี่ มันซอยแน่เอ่อ การเอ่อรักษาโควิดเบื้องต้นประมาณนั้นนะ ลองเบิ่งเด้อ มันอาจจะได้ผลดีก็ได้ อันนี้ก็ฟังเขามาได้ แต่มันก็ดีนะสำหรับเฮาที่ว่าเออเฮาคันคอเฮาเป็นไอนะนี่ มันซอยได้อีหลี ซอยได้บ่ได้ตัวแน่นอนเพราะว่าประสบการณ์ตรงเลยจากตัวเองและคนในครอบครัว ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเฮาแถมยัง เอ่อ เอ่อประโยชน์ข้างรั้วบ้านเฮาเอง จ้ะลองเบิ่ง ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อถ้ามันเป็นผลประโยชน์ผลดีกะ นำไปใช้ประโยชน์ได้จ้าขอบคุณค่ะ สดชื่น <laughs> อ๋อ <laughs>